สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับก็เป็น เช้าวันที่สามสิบนะครับ ก็ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงหน่อยๆนะครับ ก็จะมาเก็บแหนแดงนะครับ ส่งให้กับ ลูกค้านะครับ มีท่านหนึ่งสั่งไว้เมื่อวานนะครับ จะสั่ง น้อยแล้วก็ส่งนะครับ สั่งน้อยสั่งเยอะก็พอจะมีแต่สั่งเยอะ ก็อาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่สั่งน้อยก็ส่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ค่าใช้จ่าย มีค่าน้ำมันนะครับ ที่ต้องขับไปส่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่า ได้แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ยินดีนะครับ หากท่านใดนะครับที่ อยากจะเลี้ยงแหนแดงนะครับ อยากจะ สั่งซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวไงจะส่งใส่รายละเอียดไว้นะครับ ในใต้คลิปไว้ให้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ วันนี้ก็จะเก็บ ประมาณ ประมาณสองกิโลนะครับ ส่งเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือเพื่อน เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับ เพื่อน สมัยเรียนมหาลัยนะครับ คือเขาก็ เป็นคนชอบนะครับ เป็นคนทำทำ ทำไร่ทำสวนอยู่แล้วนะครับ เห็น ผมโพสต์เกี่ยวกับแหนแดงนะครับ เพื่อนๆก็เลยมาเพื่อนก็เลยมาคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับว่า เขาก็ส่งรูปของ กล้วยหอม นะครับในคอมเมนต์นะครับ ผลปรากฏว่า คือกล้วยกล้วยเขากล้วยหอมเขาครับ คือเครือมันยาวมากนะครับ ผมก็เลยสนใจนะครับ ก็เลย อยากจะได้มาทำพันธุ์นะครับ ก็เลยคุยกันไปคุยกันมา เพื่อนก็มีกล้วยนะครับ เราก็ เลี้ยงแหนนะครับ ก็เลยตกลงกันว่าจะแลกกันนะครับ จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็คือ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ นะครับ ก็คิดถึงสมัยก่อนนะครับ ที่แบบเออบ้านข้างๆนะครับ มีอันนั้นมีอันนี้นะครับ ก็เอามาแลกมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ เออ บางทีเพราะว่าบางทีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ มันก็ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่ามัน มัน มัน ถ้ามันมีเยอะนะครับ มันก็ดีนะครับ มันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้จะไม่ลำบากนะครับ เพราะยังไงนะครับ เงินนะครับ มันก็ยังเป็นปัจจัยที่จำเป็นอยู่นะครับ ในภาวะปัจจุบันนะครับ อืม แต่เรื่องของ อาหารการกินนะครับ ก็ ก็จำเป็น ไม่น้อยกว่าเงินทองนะครับ อ่า ก็จะเก็บนะครับ ไปส่งให้เพื่อนวันนี้แหละครับ แล้วก็มีลูกค้าที่เชียงใหม่นะครับ สั่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับแหนแดงนะครับ อันนี้ก็แหนแดง จะเห็นเป็นแดงๆนี่คือแดงๆตรงกลางเขาคืออายุเขา ค่อนข้างที่จะ โตเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องขยาย อ๋อ แสง แสงสะท้อน แสงมันย้อนนะครับ เขาโตเต็มที่แล้วนะครับ ก็ต้องเก็บออกบ้างนะครับ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อืม คือผมเก็บแป๊บเดียวเองนะครับ เก็บวันสองวันมันก็ มันก็แน่นแล้วนะครับ ถึงบอกว่าแหนแดงเนี่ยครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ มันเหมาะมากนะครับ กับการที่จะเอาไปเลี้ยงปลากินพืชนะครับ หรือว่าเป็ดนะครับ เห็น ผมเคยดูข้อมูลนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็ด เป็ดจะชอบมากกว่านะครับ เป็ดจะชอบกินมากกว่า อ่า พวกไก่ พวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลองเพราะว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงเป็ดนะครับ ผม แล้วผมว่ามันเหมาะกับปลากินพืชนะครับ ปลากินพืชนะครับ พวกปลากินพืชแล้วก็เอาไปทำ วัสดุคลุมดินเป็นปุ๋ยพืชสด หรือว่า เอาไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมัก ผมว่ามันน่าจะโอเคมากเลยนะครับ เพราะว่าคือเขาโตเร็วนะครับ อย่างดินที่บ้านผมอย่างที่ผมเคยพูดตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับว่า อ่า คือเขาดินมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แต่โดนน้ำเวลาที่โดนน้ำมัน มัน มันจะเละเลยนะครับ แต่พอน้ำแห้งดินจะแข็งแล้วก็แน่นนะครับ ก็เลย ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปผสมกับ พวกปุ๋ยคอก อะไรพวกนี้แล้วก็หมักนะครับ เอามาใส่ในต้นไม้ ผมว่ามันน่าจะช่วยให้ดินมันร่วนซุยขึ้นได้นะครับ ก็ยัง คิดอยู่ว่าจะขยายเพิ่มแล้วก็ทำเป็น เอามาใส่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ อืม ก็พื้นที่ที่บ้านนะครับ ก็ ประมาณไร่นึงเนี่ยครับ ไม่น่าจะถึงไร่นะครับ รวมตัวบ้านนะครับ ก็ค่อยๆปลูกนะครับ นะครับ ก็ค่อยๆปลูก มีกล้วยนะครับ หลักๆก็จะปลูกกล้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บ แหนแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ ขอบคุณมาก ครับ สวัสดีครับ